แม่นกขอเพิ่มเติม funda เออไม่ใช่ fundamental เนาะ Easy Step to Learn Chinese นะคะ เมื่อกี้เล่มเล่ม สี่ เอ นะ บทที่ สอง มีเพิ่มเติมเอ่อตัว passage ข้างล่าง มันจะเกี่ยวข้องกับในบทก็คือ ในบทเกี่ยวกับเรื่องเป็นคนชาติไหนพูดภาษาอะไรนะคะ ก็มาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็นครอบครัวนี้เดียวกันหมดนะคะ คนนี้ชื่อเถียนลี่นะคะ เถียนลี่อายุจิ๋วชุยเก้าขวบ คนตรงกลางเถียนลี่ เขาอายุเก้าขวบนะคะ สร้างชื่อเหนียนจีคือเรียนชั้นป สี่ นะคะ เต๋อกัวเหรินเป็นคนเยอรมัน ชัวเต๋อหยี่ก็พูดภาษาเอ่อเยอรมัน แล้วก็พูดอะไรได้อีก อิงหยี่พูดภาษาอังกฤษได้ เหอฮั่นหยี่แล้วก็พูดภาษาจีนได้นะคะ จุดสุดท้ายเราใช้เหอ ระหว่างภาษาสองภาษาเราใช้คอมมากับหัวนะคะ เพราะว่ามันมันเหมือนเวลาเราต้องการพูดอะไรที่มันต่อเนื่องกัน คนไทยเราเว้นวรรค แต่คนจีนใช้คอมมากับหัวนะคะ เชิงรื่อนี่แปลว่าวันเกิดนะ เถียนลี่เนี่ยเขาเกิด十二月三三日นะคะ ก็ใช้รื่อหรือเฮาก็ได้แปลว่าวันที่สามนะคะ แล้วก็เดือนธันวาคม December นะคะ 住在北京อาศัยอยู่ในปักกิ่งนะคะ 电话号码อาจจะเขียนตัวเลขนี้ก็ได้ ถ้าเราจะอ่านก็六四三八零零幺九นะคะอ่ะมาบทสนทนาข้างไม่ใช่บทสนทนาเป็นเอ่อ passage ข้างล่างเกี่ยวกับครอบครัวข้างบนนะคะ 他ตัวนี้หมายถึงเถียนลี่ เถียนลี่เป็นผู้ชาย ต้องใช้他ที่เป็นผู้ชายนะคะ 他叫เถียนลี่ 他九岁เขาชื่อเถียนลี่ เขาอายุเก้าขวบ 他是小学生เขาเป็นนักเรียนประถมนะคะ 他上四年级เขาเรียนป สี่ 他是德德国人เขาเป็นคนเยอรมัน 他说德语เขาพูดภาษาเยอรมันคอมมากับหัวนะคะ 英语ภาษาอังกฤษ 和และ汉语คือภาษาจีน เขาพูดภาษาเยอรมัน อังกฤษและภาษาจีนนะคะ他的生日是十二月三号นะคะ ก็แปลว่าวันเกิดของเขาเนี่ยก็คือเอ่อเดือนที่ สิบสอง นะคะ วันที่ สาม อันนี้เฮาเห็นไหมคะ ข้างบนรื่อตัวเดียวกันนะคะ ความหมายเดียวกัน他家有五口人他家有五口人แปลว่าครอบครัวเขาเนี่ยมี ห้า คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีใครป้าปะนะคะ มาม่า ตี้ติ คนนี้คือน้องน้องชายเขานะคะ ตี้ติ ส่วนพี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือไม่เมเป็นน้องสาวเขานะคะ เหอทา ถ้าเราพูดอะไรหลาย ๆ สิ่ง สุดท้ายมีเรารวมอยู่ด้วย เราจะเอาตัวเหอทาไว้สุดท้ายนะคะ他们住在北京ก็คือทั้งหมดเนี่ยอาศัยอยู่ในประเทศจีนนะคะ เมืองปักกิ่ง他家的电话号码是他家的电话ครอบครัวของเขาบ้านเขานะคะ เบอร์โทรศัพท์บ้านก็คืออ่ะอันเดียวกันนะคะ แปลงออกมาเป็นตัวจีน六四三八零零幺九นะคะ